กัมพูชาขอปฏิเสธหลังคำขอฝ่ายไทย ให้กัมพูชาถอยทหารจากช่องบก หลังรุกล้ำแผ่นดินไทยในจังหวัดอุบลราชธานี ทำให้นายภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประเทศไทย บินด่วนถึงกัมพูชา โดยเข้าพบรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา พร้อมพูดคุยเกี่ยวกับความตึงเครียดตามชายแดน ซึ่งผลจากการประชุม กัมพูชาแถลงการไว้ดังนี้ ตกลงที่จะลดความตึงเครียดทั้งสองฝ่าย รักษาการสื่อสารร่วมกัน ทำความเข้าใจ และรักษาการเจรจาอย่างสงบสุขสู่วันข้างหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะทางทหารกัมพูชาไทย ฝั่งไทยขอให้กัมพูชาถอนกำลังทหารออกจากตำแหน่งที่ยืนในเขตที่มีการปะทะ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ทางฝั่งกัมพูชาปฏิเสธที่จะรับคำร้อง เนื่องจากตำแหน่งข้างต้น เป็นตำแหน่งภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ซึ่งยืนถาวรมาตั้งแต่การเริ่มต้น ฝั่งกัมพูชาถอยไม่ได้จากตำแหน่งที่กองทัพกัมพูชายืนมานาน และอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ตราบใดที่ฝั่งไทยใช้แผนที่ต่างกัน ตาชั่งต่างกัน เราก็จะไม่พบจุดกลางในการรักษาความมั่นคงชายแดน กัมพูชายังคงยึดมั่นในจิตวิญญาณแห่งการเคารพบันทึกความเข้าใจ MOU 2000 เหมือนในอดีต กัมพูชาจึงตัดสินใจ เตรียมคดีทวงคืน 4 พื้นที่ได้แก่ สามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควาย ไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ เพื่อยุติข้อพิพาทและกำหนดขอบเขตเฉพาะ กัมพูชาตั้งใจที่จะยอมรับความสงบ ความมั่นคง และผลประโยชน์ของประชาชนของเราทั้งสองฝ่ายเท่านั้น เรายังได้ตกลงที่จะขยายกลไกการเจรจาต่อรองในประชุม GBC RBC ไปยังจุดอื่น ๆ ในวันข้างหน้า ประเทศไทยยังยืนยันและยกเลิกข้อมูลเท็จทั้งหมด และผลักดันสถานการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของทั้งทหารของเรา และประชาชนของเรา เช่นการกล่าวถึงการปิดประตูด่านชายแดนระหว่างประเทศ การยกเลิกการประชุม JBC และข่าวอื่น ๆ อย่างไม่เป็นทางการ นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่วันก่อน กัมพูชาออกแถลงการกล่าวหาว่าไทย เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงปะทะก่อนทำให้เขมรสูญเสียทหารไปหนึ่งนาย ทางด้านโฆษกกองทัพบกไทย จึงได้ชี้แจงกรณีแถลงการรัฐบาลกัมพูชาในวันที่ 5 มิถุนายน พบมีบางประเด็นที่พาดพิงถึงทหารฝ่ายไทย โฆษกกองทัพบกไทย ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะที่ผ่านมากองทัพบก โดยผบ.ทบ.ได้เน้นย้ำหน่วยและกำลังพล ให้เคร่งครัดในเรื่องของกฎการปะทะ ยืนยันว่าการปะทะในครั้งนั้น เป็นไปในลักษณะของการป้องกันตัวระดับบุคคล เนื่องจากขณะนั้นหน่วยได้รับข่าวสารว่ามีทหารกัมพูชา พร้อมอาวุธ ได้รุกล้ำเข้ามาวางกำลังในพื้นที่ของประเทศไทย ฝ่ายไทยจัดกำลังขนาดเล็กเข้าไปเพื่อลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ แต่ฝ่ายกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธตอบโต้ จึงเกิดการปะทะกัน ซึ่งเรื่องนี้ได้มีการชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้ว ยืนยันว่ากรณีเกิดเหตุข้อพิพาทในพื้นที่ ฝ่ายไทยได้พยายามดำเนินการผ่านกลไกการเจรจาระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ ตามที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันไว้ แต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาเอง ที่ไม่มีท่าทีให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในระยะหลัง นอกจากนี้โฆษกกองทัพบกยังเผยว่า ปัจจุบันกองทัพบกมีความพร้อมต่อปฏิบัติการทางทหารในระดับสูง เพื่อรองรับกรณีที่จำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหาร ตอบโต้ปัญหาการรุกล้ำอธิปไตย ที่ผ่านมากองทัพบก และกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ได้ติดตามและรวบรวมข่าวสารของทางฝั่งกัมพูชา ตั้งแต่หน่วยระดับปฏิบัติ จนถึงหน่วยงานในระดับบริหาร พบว่ามีลักษณะท่าทีในการร่วมกันแก้ปัญหาที่ขาดความชัดเจน อีกทั้งปรากฏสิ่งบอกเหตุว่าฝ่ายกัมพูชายังคงดำเนินการเตรียมความพร้อมทางทหารอย่างเข้มข้น และควบคู่กันกับมาตรการด้านการต่างประเทศมาโดยตลอด ซึ่งถือเป็นความน่ากังวลในแง่มุมทางทหาร ทำให้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารบก จึงมีคำสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อม ให้อยู่ในระดับที่สูงเพียงพอ ในการตอบสนองต่อภารกิจ ในขั้นของการใช้กำลังทางทหาร ตามแผนป้องกันประเทศ เพื่อตอบโต้กรณีการรุกล้ำอธิปไตย ในขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบ เมื่อใช้ความพยายามแก้ไขปัญหา ตามแนวทางแห่งสันติภาพที่ทุกฝ่ายปรารถนาแล้ว
แต่ไม่บรรลุผล
กองทัพบกขอยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังในพื้นที่ชายแดนดำเนินการด้วยความรอบคอบ สุขุม และตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจในสถานการณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียกับทุกฝ่าย ขณะเดียวกันก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถ หากสถานการณ์จำเป็น ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร